สวัสดีครับผมยุ่นนะครับจากช่องตัวลายสายหากินเนาะวันนี้หยุดงานครับมาเลาะหายิงปลา หมายคลองธรรมชาติครับ นี่ ผ่านเลาะครับผ่านเลาะ นี่ได้ครับไซส์สวยอยู่นะ ปลานิลไซส์สวยครับ มาลึกนะ
ลึกครับลึกมาก
มาลึกมากนะครับ
ห้าดิน
นี่รออยู่นะนี่ดูอยู่ ปลาล่องนะครับเป็นปลาล่อง แต่เราดูกันนี่นะครับใหม่ ใหม่เป็นคลองธรรมชาติครับติดสวน ก็มีปลานิลล่องมา เรื่อยๆเนาะ แต่ก็ไม่ได้ที่ตัว ทางนู้นก็จะเป็นปลาคางดำไซส์สามนิ้ว ไม่รู้ที่อื่นเขาเรียกว่าปลาอะไรกันเนาะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอดูกันนะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราย้ายใหม่กันดีกว่าเนาะ ตัวก็พอมีร่องนะครับแต่ตัวเงินตัวทองกวนครับ กวนมากครับผม หลายตัวเลย โยก ซ้ายก็เจอขวาก็เจอ ไม่ไหวครับเดี๋ยวเราลอง ไปหาเลาะดูคลองอื่นกันอีกหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เดี๋ยว ไว้เจอกันคลองต่อไปครับ เอาครับเพื่อนๆก็ เมื่อวานเนาะ ไปเลาะยิงปลาแล้วก็เชือก เชือกนะครับตัวขึ้นมันขาด คือตัวนี้นะครับ ตอนที่ย้ายใหม่กำลังเจอปลาดีเลย ต้องกลับครับผมไม่ได้เตรียมตัวไปเนาะไม่ได้เตรียมตัวไป ก็ อันนี้เดี๋ยวเราจะ มัด เตรียมพร้อมอุปกรณ์ใหม่กันนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย วันนี้ทำงานครับ บ๊ายบาย